สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกที่รักทุกท่าน วันนี้ผมมีรถเก๋งมือสองมานำเสนอนะครับ เป็นรถ โตโยต้า Vios ปี 2009 ดูจากข้างหน้าทางด้านขวานะครับ ต้องบอกว่าหล่อมากๆนะครับ เป็นรถยอดนิยมเลยนะครับ Vios ดูจากทางด้านซ้ายกันบ้างนะครับ สีขาวสวยสดใครได้เป็นเจ้าของรับรองว่าท่านสบายใจแน่นอนนะครับ สวยงามนะครับ สเกิร์ตนะครับ ชุดแต่งรอบคันเลยนะครับ ตัวจับนะครับที่เปิดประตูสีโครเมียมนะครับ มองจากด้านข้างฝั่งนี้กันบ้างนะครับ มีสปอยเลอร์ท้ายด้วยนะครับ สวยงามมากๆ ถ้าใครได้ไปถือว่าคุ้มค่าเลยครับ มาดูกันนะครับ ทางด้านหลังนะครับ แทบจะหาที่ติไม่ได้นะครับ เพราะว่าเป็นรถที่สวยคันหนึ่งซื้อมานะครับ ป้ายแดงใช้มือเดียวเท่านั้นนะครับ ข้างในเป็นไงครับ สวยสะอาดนะครับคันนี้ เบาะนุ่มครับ พวงมาลัยสวยงามนะครับ ต้องบอกว่าสะอาดตานะครับ เป็นไงครับ ใหม่เหมือนรถป้ายแดง ไม่นะครับ ขี่ไปแล้ว ประมาณ 150,000 โลนะครับ ต้องถือว่าเป็นรถที่ใช้งานก็ไม่เยอะนะครับ เกียร์ออโต้นะครับ เกียร์อัตโนมัติ พวงมาลัย power นะครับ เครื่องเสียงฟังได้ครับ ไพเราะ ปุ่มปรับนะครับ กระจกก็ไฟฟ้าทั้ง 4 บานนะครับ เบาะหลังก็สวยงามนะครับ จะดูฝั่งซ้ายก็ดูดี จะดูฝั่งขวาก็ดูดีนะครับ ยางสภาพก็ยังดีที่สำคัญนะครับใครไม่มีเงินซื้อสดก็สามารถที่จะจัดไฟแนนซ์ได้นะครับ ฝากติดตามนะครับช่องรถมือสองด้วยนะครับ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับถ้ายังไม่ชอบคันนี้เดี๋ยววันหลังนะครับยังมีคันใหม่มานำเสนอนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ